สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนนี้มี vcd คาราโอเกะอาสยาม ยุทธอาสยามสามสิบเอลโกอาร์เอสนะครับ รถเริ่มแรกนะครับอยู่ที่การชุดที่สี่อึ้งใจชีวิตที่สนใจนะครับ เป็นพกรอบ สิบหก ปีนะครับ มีโลโก้เพื่อไทยไทยสามารถกระดานี้ เธอสูงสูงก็สูงสูงสามสิบห้าจุดหนึ่งแล้วก็หนึ่งการหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มีโลโก้ อาร์ เอส Music ทอใช้ช่วงเดือนมกราถึงเดือนพฤษภาห้าหนึ่งอาสยามด้วยจุดด้วยวัดสองพันดูสองพันแปด สามปกก็คือ พิจารณาก็คือเมษายนห้าหนึ่ง นะครับ ช่วงรายเดือน พิจารณาของ อาร์ เอส นะครับ เนี่ยของ อาร์ เอส เฉยๆ แตกต่างกันนะครับก็คือทอ S เนี่ย อาร์ เอส ก็คือสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ห้า มีรายชื่อเพลงทั้งหมดสิบเพลง ซึ่งแต่ได้ว่าสิบเอ็ดนะครับแนะนำสินค้า หรือว่าหนูวิเตอร์ไอ ตรงสมุดนะครับปรุงแล้วก็ปรุงโหวตเพลงดังแล้วก็ คู่แฝดโอเอเนี่ยก็ฟีนดาราพิษแล้วก็คุณ แล้วก็อัลบั้มรวมเพลงนะครับ มีเสียงเขาเกิดในไทยและกิจทอใช้ช่วงเดือนเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบจนถึงธันวาห้าสาม เรียกเราเพลงสองเพลงแล้วก็เสริมสถานี อาร์ เอส อิจนานะครับวันที่ผลิตเมษายน ของนิสิตและที่บริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชนที่อยู่ว่านี้พันดีโอซีดีที่จีจาชง หรือลิขสิทธิ์รวสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดประเทศสินค้า ดี โอ ซี ดี ในวันที่ผลิตเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นวันจำหน่ายวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเมื่อช่วงปรับปรุงสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยก็คือสิบเอ็ดก็คือ เอ็น ดี ที กองวันทูสเดย์วันโกหกโกหกวันทสุดสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่สามสิบห้า สุดสุดสัปดาห์สุดสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่สามสิบหกนะครับสาม กองวันท้าสู่พระเจ้าหลวงเธอพระดูเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันพระวันจักรีและวันสงกรานต์ ก่อนวันจักรีและวันสงกรานต์วันพระสูตรพระเจ้าเธอสมเด็จราชาปังสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับคราวนั้นก็คือ สามสิบหกนี่นาทีสามสิบ ห้าสามสิบสามสิบนี่นาทีความยาวกระชงนะครับสามสิบห้ากับยี่สิบแปดนาทีที่จะเป็นใหม่ย่าทอยอหนึ่งห้าหนึ่งยีที่การชุดที่สี่เทนนิสหัวใจ หัวใจทีวีที่ใจไปสายจำกัดมหาชนไมเทนิใหม่ย่าตั้งน้ำสีน้ำเงินนะครับ เราดูกันกัน ตกเมืองตกหน้านะครับไม่ใช้กับ ดี วี ดี ซี Radio หน้าแดงนะครับ มีโลโก้ผู้ใช้สื่อสารกที อาร์ เอส สองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วก็อาสยามนี่ที่รูริโอ วีซีคาเกต สองพันเจ็ด สองพันสิบ ซึ่งสภาพแห่งการแดงหรือว่าคือ มาอยู่นะครับ พอดูได้ฟันได้อย่างแน่นอน ฟันนั้นอยู่ดูได้อย่างแน่นอน ฟันอยู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ปกหน้า ปกใน มีรายชื่อเพลงคันน้องคันนอนนี่ลีน แล้วก็มีส่งรูปจากอัลบั้มนี้ บอกว่า อี วี ซี แพทเทนโทร นะครับ คือซื้อจาก อาร์ เอส นะครับ ขอใส่สลากคืนนะครับ เพราะวันนะครับ ต่อไปเป็น vcd เอเชีย มีโลโก้ใช้เธอสารตอนนี้ดาวน์โหลดเพจเสียสายที่รัวหน้าก็สูงศูนย์หนึ่ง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  วิซีคาเกตสีส้มวิสเตอร์นี่ก็สูงศูนย์หนึ่ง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 รัวหน้าก็สูงศูนย์หนึ่ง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 แล้วก็ อาร์ เอส ยี่สิบเราใช้ช่วงเดือนพฤษภาคมห้าหนึ่งถึงสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบสองอาสยาม สามปกหรือแนะนำนะครับสามปกก็คือไม่มีแหละมากมาย มีรายชื่อเพลงทั้งหมดสิบเพลงซึ่งสิบเอ็ดนั่นคือแนะนำสินค้าโหลดสีแล้วสายสองเพลงแล้วก็หนึ่งก็สายที่แต่สิบก็หนึ่ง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 เอสเพกับกับเด็กเด็กกาชนผู้ใช้เธอสามารถเขียนทานี้บิซีอีดีซีและเกนโทซึ่งเราใช้เดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกจนถึงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่สี่เอดีซีและเกนโทที่เรียกจากนดูน่าจังหวัดตุมาแอดอดูแอดที่สี่เอดีซีและโพคือเรียกเพจากนดูน่าจอดูแอดโตมัสที่เจ้าคนที่สี่และที่เวสายจำกัดมหาชนผลิตเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองวันจากวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเมื่อช่วงปรับปรุงสถานีโทรทัศน์ เอ็น ดี ดี ทั้งในหนึ่งเมษายนเวลาห้านาฬิกา หลังวันท้ายสุดสัปดาห์หนังสือกระช่างที่สามสิบเจ็ด ก่อนวันเทศกาลก่อนวันจักรีและวันสภาพผอมปูนสงเด็จก่อนวันจักรีและวันสงกรานต์และวันพระสูตรนัดด้านวันเธอสมเด็จพระเจ้าพระสูตรสมเด็จพระเจ้าที่เธอข้าฟ้าราสุดาอาริยางชายดี ความยาวก็คือสามสิบห้านาทีสี่สามนาที ที่จะเป็นหมายญาติทย เจ็ดเจ็ดหกห้าสองนะครับเอเชียบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชน อันนี้เหมือนกัน หกเหมือนกัน มีโลโก้วิซาเกตเล็กน้อยนะครับไม่ใช่สารคดี อาร์ เอส อาร์สยามดีดีซูริโอ สภาพทนก็หน้าด้างถึงก็ไม่มีรอยนะครับ ฟันได้อยู่นะครับ ไม่มีรอยเลย ฟันได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตกหน้า ปกใน มีรายชื่อเพลงทำง้อขนมได้เนียง ซึ่งเดสยามนิสิตซึ่งระบุที่เป็นตัวจันสองสองสามเป็นเสียงรสายสยามฮิตหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดห้านะครับ ก็สายคลิปนี้สวัสดีครับ